ที่ดินคุณอาจกลายเป็นหมู่บ้านได้ ลองหลับตานึกภาพดูนะคะ ที่ดินของคุณที่มีหญ้าขึ้นรกๆนะคะ แล้วมันกลายเป็นหมู่บ้านที่คุณเคยจินตนาการไว้นะคะ มีเด็กมาวิ่งเล่น บ้านทุกหลังที่คุณสร้างขายได้หมด มีสนามหญ้า มีสวนสาธารณะให้ลูกบ้าน และทุกหลังสร้างขึ้นจากที่ดินของคุณเอง ฟังดูเหมือนฝันนะคะ แต่ที่จริงแล้วมันสามารถเป็นความจริงได้ เพียงแค่คุณเข้าใจระบบทุนที่ถูกต้อง เพราะที่ดินไม่จำเป็นต้องรอให้คนมาซื้อ คุณสามารถสร้างโครงการขายเองได้ ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินทุนของตัวเองเยอะ คุณก็สามารถใช้ที่ดินของคุณที่มีสร้างเป็นโครงการหมู่บ้านได้ ส่วนใหญ่เจ้าของที่ดินส่วนมากจะยังไม่รู้ว่าที่ดินของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นทรัพย์สินที่นำมาพัฒนาเป็นทุนเบื้องต้นได้ และยังไม่รู้ระบบทุนที่สามารถรองรับสำหรับคนที่จะสร้างบ้านขายโดยเฉพาะ และยังไม่รู้ว่ามันสามารถขายกระดาษได้ก่อนที่คุณจะสร้างบ้านตัวอย่างซะอีก ทั้งหมดนี้เพียงแค่คุณรู้ระบบ รู้ขั้นตอนและวิธีการในการเริ่มต้นโครงการ รวมถึงระบบทุนที่ชัดเจนเท่านั้นเองค่ะ